เดี๋ยวครับขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับผมอย่างที่เราบอกไว้ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายสองโมงเรามาเจอกันกับน้องๆ โฟร์อีฟ แล้วตอนนี้น้องๆนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวให้ โฟร์อีฟ ทักทายเพื่อนๆชาว Mellow หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
โฟร์อีฟ
อีฟอีฟอีฟ
สวัสดีค่ะตาออม โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะ โจริน โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะแฮนนา โฟร์อีฟ ค่ะ สวัสดีค่ะพัน โฟร์อีฟ ค่ะ
สวัสดีค่ะไอ โฟร์อีฟ ค่ะ
ครับผมมากันอันนี้ขาดไหมขาดใครไหมครับ
ค่ะหนึ่งคน
ขาดหนึ่งคนนะครับผมโมโมโหด้วยจะพังเก้าอี้แล้วข้างหลังหนึ่งคนหยอกหยอกหยอกครับผมเออเมื่อกี้น้องทักทายผมด้วยการแบบพี่คะหัวเถิกค่ะอ๋อไม่ได้พูดถึงพี่
หนูหนูมองตัวเองในกล้องแล้วหนูก็แบบ
อ๋อ
เถิกจัง
อ๋อโอเคตกใจนึกว่าคำทักทายคำแรกเป็นน้องครับพี่พี่หัวเถิกค่ะอ๋อหยอกครับผมก่อนที่จะมาคุยถึงเรื่องเพลงวันนี้จะมาคุยคุยถึงเรื่องเมื่อคืนก่อนนะรายการร้องข้ามกำแพงนะฮะโจรินไปออกนะครับเป็นนักร้องหลังกำแพงของพี่โอ๊ตปราโมทย์พอดี
ใช่
นะฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะเหมือนเป็นเป็นรายการที่เราในวงอยากไปหลายคนอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจค่ะที่ได้โอกาสได้ไปร้องหลังกำแพงพี่โอ๊ตก็
พี่โอ๊ตเก่งไหม
สุดๆค่ะคนนั้นเขา
ทายถูกด้วยใช่ไหม
คนนั้นเขาของจริงอยู่แล้ว
เขาบอกว่าจะมาหลอกควายอย่างพี่ไม่ได้หรอกครับผมใช่ไหมฮะเออแล้วก่อนหน้านี้คืออ่าไปแล้ว
ใช่
หลังจากนี้มีใครใน โฟร์อีฟ จะไปอีกไหมฮะแอบบอกได้ไหม
บอกเขาก็น่าจะรู้หรือเปล่า
อ๋อ
ต้องรอติดตาม
ถ้าบอกปุ๊บรายการเอ่อเทปหน้าคือไม่เซอร์ไพรส์เลย นะครับผมโอโอเคครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าว่าชื่อเพลงมายังไงเบลชา
ค่ะ
มันมันมายังไงครับเพลงนี้
อ่ามันเป็นตัวย่อจากเออ
About you
about you ค่ะ
มันเป็นตัวล่อจากจิ้มหัวเพื่อน
จิ้มหัว
ครับผม
ใช่มันเป็นเหมือนเป็นมันเป็นคำที่ย่อมาจาก about you ค่ะเป็นแสลงแบบเบลชาอะไรอย่างเงี้ย
เบาจ้ะ
อะไรนะ
เบาจ้ะ
เบล
แล้วก็แบบ
เบลชา
ต้องให้มูดนี้ด้วยใช่ไหมเวลาพูดชื่อเพลงเพลงต่อไปเบลชา
ใช่
มา
นี้ใช่ไหม
ใช่
ต้องใส่ accent ถูกต้องถูกป่ะครับตอนแรกเนี่ยเขาปล่อย
ใช่
teaser มาเนี่ยแฟนๆทุกคนก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งเพลงขนาดนี้พอปล่อยตัวเต็มมาปุ๊บอ้าวภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยสากลจ๋าเลยมีเขาแตกตื่นกันบ้างไหมฮะ
มีค่ะ พวกเราก็แตกตื่นเหมือนกันค่ะตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเพลงเสร็จไปแล้วลูก
ค่ะก็สำหรับ feedback ใช่ไหมคะก็ค่อนข้างจะนำมาใน
ครับ
way ที่ดีมากๆเลยแหละค่ะก็ก็ถ้าใน part ของเนื้อเพลงภาษาอังกฤษแฟนคลับก็ตกใจ ตื่นตกตกใจ
ตกใจเลย
ใช่เขาตอนแรกทุกคนจะอุ้ยสวยสักพักก็จะนิ่ง
นี่เอ๊ะเอ๊ะ
ภาษาอังกฤษปะ
ภาษาอังกฤษ
อะไรอย่างเงี้ย
เป็น
ใช่ จริงๆเขาเป็นอย่างจริงๆแบบเวลาเวลาไปดู reaction หลายๆ แบบหลายๆคลิปอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ดู feedback ใช่ไหมคะใน YouTube อะไรเงี้ยก็เห็นเขาแบบทุกคนตอนแรกกรี๊ดสวย
เออ
แล้วทุกคนจะนิ่งแล้วก็นี่เพลงอิงปะนี่เพลงอิงเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็ถือว่าเป็น feedback ที่ดีนะคะเขาก็ดู happy เขาก็ go inter แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นอย่างนั้นกันไปใช่
ใดๆเอ่ยประจบแล้วแม่
ค่ะ
ครับผมนะฮะชอบพลังงานในการแบบอยู่ด้วยกันเมื่อกี้แอบถามว่าเออเวลาอยู่รวมกันแล้วเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะฮะอยากจะให้เห็นตอนเข้ามานะครับผมก็คือแบบเออมันเหมือน dialogue เขาปล่อยไหลมาเรื่อยๆผู้กำกับไม่สั่ง cut สักทีนะฮะสงสัยไปเรื่อยๆนะครับผมเออเอามาพูดถึงเนื้อเพลงหน่อยดีกว่าเบลชาเนี่ยพูดถึงอะไรครับผม
เบลชาก็จะเป็น feel เหมือนกับว่า เราเคยแบบทุ่มเทให้ใครสักคนนึงอะไรอย่างนี้ และเหมือนตอนนี้พอและเราแบบเราเอาตัวเองเป็นที่หนึ่งเราจะไม่แคร์เขาแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
Don't want all my time to be about
ใช่ไม่อยากเสียเวลาไปกับเขา
กับเธอแล้ว
ชีวิตฉันมีเรื่องทำอีกเยอะ
อืม
อันนี้เหมือนใส่อารมณ์ ไม่ได้เหมือนเล่าความหมายเพลง
อินกับเพลง
เอออินกับเพลงด้วยใช่ไหมครับผมอ่ะมาพูดถึงการทำงานหน่อย ได้โปรดิวเซอร์อีกหนึ่งคนที่ครั้งที่แล้วก็ทำงานด้วยพี่เอบอดแคสต์เป็นไงบ้างการทำงานกับพี่เอครับผม
สนุกค่ะ สนุกแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็สบายใจด้วยค่ะ
อืม
เพราะเหมือนเราทำงานด้วยกันมานานมาก ๆแล้ว แล้วพี่เขาก็แบบรู้จักเราดีค่ะ เขาแบบสามารถหาเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของพวกเราให้เราแบบทำงานกับเพลงนี้แล้วมันลื่นไหลได้มากขึ้น
อืมแปลว่าพี่เอเจอสิ่งที่พี่เจอเมื่อสักครู่นี้มานานกว่าพี่ใช่ไหมฮะ พวกหนูทำงานรวมกันพอครบทุกคนแล้วพี่เอเจอสิ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ใช่
น่าต้องสู่ฮกเองจริงนะครับผมสามารถดึงเอาแบบความแบบว้าวของน้องๆแต่ละคนออกมาได้ แต่ก็ว้าวทุกคนจริงๆเมื่อกี้เดินเข้ามาก็เออว้าวอ่ะนะฮะไม่ได้สงสัย
ในทางที่ดี
ว้าวดีครับผมทางที่ดี
ค่ะ
พลังงานสูงมากนะครับ แต่ละคนอ่ะโอเคครับ พูดถึงขั้นตอนการทำเพลงหน่อยเพลงนี้ใช้เวลานานมากไหมครับผมกับตอนแบบตั้งแต่เริ่มจนถึงจบ
กลางกลางๆเนาะกลางกลาง
ใช่กลางๆก็คือเหมือนเราเราทยอยทำเพลงค่ะ คือเราจะออกเป็นอัลบั้ม
อืม
วิเกือบบอกแล้วว่ามีกี่เพลง
อุ้ย
ไม่
เกือบหลุดแล้ว
นั่นแหละค่ะเราเรากำลังทำ
เกือบหลุดแล้วนะฮะ
ทำอัลบั้มแล้วเราก็ทยอยทำทีละเพลงทีละเพลง
ตกใจมาก
ก็ไม่ได้สั้นมากแล้วก็ไม่ได้ยาวมาก เอาเป็นว่าแบบว่าเหมือนมีระยะเวลาเอ้ยระยะเวลาที่แบบว่า
เป็นก้อนอัลบั้ม
อ๋อ
ทำไปพร้อมๆกัน
ทำเรื่อยๆค่ะ
ทำเรื่อย
ในในในก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเราทำแบบทยอยทำแต่ละเพลงแต่ละเพลงมากกว่า
ใช่ค่ะเป็นอัลบั้มแต่ว่าจะมีกี่เพลงก็รอติดตามนะคะ
ค่ะพอแล้วค่ะ
อ๋อโอเค ถ้ายังปล่อยให้ถือไมค์อยู่คงจะอ่ะหมดแล้วค่ะ เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับผมเออโอเคฮะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่มีคำถามคือเรื่องของคอนเซปต์เพลง อย่างเพลงแรกเอาอีกแล้วเหรอ
ค่ะค่ะได้
มาอีกแล้วนะทีนี้หมดเลยนะแบบแปดเก้าเพลงสิบเพลงมีหมดหมดแล้วนะ
อันนี้พูดได้เพราะว่าออกไปแล้ว
อ๋อโอเคนะฮะคอนเซปต์เพลงอันนี้เป็นไงเห็นบอกว่าเหมือนแบบออกมา เอ็ม วี แต่ละคนเหมือนบาร์บี้มากแล้วก็มีหลายลุค
ใช่
วางไว้ยังไงครับคอนเซปต์เพลง
ก็คอนเซปต์เพลงก็คือเหมือนเราจะอยู่ที่นิวยอร์กเหมือนเป็นแบบว่าจำจำลองสถานที่ว่าเราอยู่ที่นิวยอร์กอยู่ แอล เอ เป็นแบบว่าแก๊งสาวใช่แบบ girl talk กันเรื่องแบบเฮ้ยเธอความรักความรักมันไม่ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเรา
มีความสุข
เออเรามีความสุขกับตัวเองเรามาแบบดูแลตัวเองกันเถอะอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ในแต่ละซีนใน เอ็ม วี ก็จะเป็นแบบตอนแรกจะอยู่เพนท์เฮาส์มีความแบบเฮ้ยเธอมาร์กหน้าเฮ้ยเธอจีบเครื่องดื่มกัน
feel ผู้หญิงอยู่ด้วยกัน
ใช่แล้วก็ตัดไปอีกซีนหนึ่งก็จะเป็นซีนแบบอันนี้เริ่มสวยๆแหละเริ่มแบบเริ่มแบบว่าเขาเรียกใส่ใส่ชุดไม่ไม่
ตอนแรกเป็น feel สาวๆปุ๊บพอเริ่มสวยๆปุ๊บ
ไม่หนูหนูนึกว่านึกคำไม่อ๋อชุดคลุมอาบน้ำใช่ใส่ใส่ robe อยู่ใส่ชุดคลุมอาบน้ำอยู่แล้วก็แบบแต่งนงแต่งหน้าอยู่ backstage
ครับผม
นั่นแหละค่ะอันนี้อันนี้สนุกมากซีนนี้สนุกมากแล้วก็ซีนสุดท้ายก็จะเป็นอยู่ในเมืองกลางนิวยอร์กและไทม์สแควร์
เออ
ใช่กลางคืนด้วยเป็นแบบว่าเต้นเต้นกันเหมือนเหมือนอยู่บน stage ที่แบบเราเซตขึ้นมา
พี่ชอบให้หนูอธิบายหนูอธิบายแล้วเห็นภาพเต้นเต้นกันแบบสวยๆเออมีท่าประกอบด้วยนะฮะดูสนุกดีนะครับผม
สวยมากค่ะยังไม่ดูต้องดูนะคะ
นะฮะเขาบอกว่าเหมือนบาร์บี้มากๆถ้าให้แต่ละคนนึกถึงเอ่อ character ตัวการ์ตูนในเรื่องไหนก็ได้ใครอยากเป็นตัวการ์ตูนไหนในเรื่องอะไรครับ
อุ้ยสามารถตอบของตาออมได้ค่ะหมายถึงตาออมเหมือนเหมือนอะไร
มันไม่เหมือนกันอันนั้นตัวที่ทุกคนบอกว่าฉันเหมือนแต่ฉันอยากเป็นอย่างอื่น
โอเค
พูดเริ่มปุ๊บแกงเพื่อนเลย
ไม่คือว่าเหมือนอันนี้พูดกันมานานแล้วว่าหนูเหมือนตัวละครนึง
เหมือน
เรื่องเรื่อง Shark Tale ไม่แน่ใจว่าพี่เคยดูไหม
Shark Tale
ใช่ค่ะ
เป็นปลา
เป็นปลาค่ะ
อ่าพอนึกออกแล้ว
เป็นเป็นการ์ตูนนักล่าฉลามแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่ตัวตัวแดงๆเหมือนตัวแดงๆเหมือนปลาหางนกยุงอะค่ะพี่
อ่าฮะ
ใช่
เป็นผู้หญิงแบบผมยาวสีแดง
เดี๋ยวให้
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูหลังไมค์แล้วพี่จะแบบ
โอเค
เลย
โอเคฮะ
เหมือนจริงเหมือนจริง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเลยโอเคครับ
แต่ว่าหนูอยากเป็นลาพันเซล
อ๋ออยากเป็นลาพันเซลด้วยอ่า
อ๋อนั่นเจ้าหญิง
เพราะว่าเขาได้แฟนหล่อ
อ๋อ
และนี่ก็คือตัวตนของน้องๆนะครับผมเอออ่ะคนต่อไปครับอยากเป็นตัวอะไร character ไงตัวละครการ์ตูนเอาโยนก่อนเลยเอาละใครนึกออกเล่าก่อนเลยฮะ
พันพันพัน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมทุกคนโยนมาให้หนูหนูหนูต้องเป็นอะไรวะ
หนูอยากเป็นแอเรียล
อยากเป็นแอเรียล
อยากเป็นนางเงือกอยากว่ายน้ำหายใจใต้น้ำได้
อ่าเป็น feel ชอบ
ได้ก็ได้นะตอนนี้ก็ได้นะ
ลองดู
ลองไหมใครจะได้
ลองดูไม่เคยลองใช่ปะไม่แน่
ทรงเมื่อกี้เหมือน
อาจจะเจอกันอีกโลกหนึ่ง Multiverse
ทรงเมื่อกี้เหมือนน้องน็อกน้ำไปแป๊บหนึ่งโอเค ลงไปหายใจแล้วน็อกน้ำไปแป๊บหนึ่งอ๋ออยากเป็นอาเรียลนะฮะ
อุ้ยหนูนึกออกแล้ว
เอานึกออกเลย
หนูอยากเป็นเจ้าหญิงเบลที่โดนนะเนี่ย แล้วเออแล้ว
มีแฟนเป็นอสูร
จริงๆจริงๆ 4EVE ไม่ได้ขายสวยแหละผมว่า ขายตลก
เจ้าหญิงอันเนี้ย
ที่มีเจ้าชายอสูร
เจ้าหญิงออโรรา
ออโรรา
ที่โดน
ใช่ที่โดนเข็มปากเพราะว่าอยากโดนผู้ชายมาจุมพีช
ไม่ใช่คือไม่ได้โดนเข็มปาก
ไม่ คือทั้งเรื่องอ่ะนอนเว้ย
แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะฮะ เรื่องเรื่องอัลบั้มไม่ได้หลุดแล้วนะฮะ แต่ว่า character น้องตอนนี้หลุดมากนะครับ หลุดไปแล้ว
ไม่ก็คืออะไรก็คือทั้งเรื่องไม่ทำอะไรเลยนอน
ใช่นอนอย่างเดียว
ตื่นทีเดียวตอนจบ
ใช่
ตื่นมาแต่งงาน
อ่ะเอาเป็นว่าน้องอยากเป็นออโรรา
โอเค
อ่าโอเคนะครับผมอ่ะมาถึงอาอายฮะ
หนูอยากเป็นทิงเกอร์เบลค่ะ
ทิงเกอร์เบลเป็นยังไงลูก
ครั้งเดียว
รักครั้งเดียวนะ
อุ้ยแต่ว่ามันมี story นะ
เฮ้ยเราก็ไม่จบแล้วนะ
ใช่หนูไปดูหนู
ไม่จบแล้วนะครับผม
อย่างน้อยเราก็ได้รักไง
เออนะฮะหวานแหวว
ยกเว้น
เออ
ขอยกเป็น 4EVE นะคะ
นะครับผม เออ รู้สึกหอบเหมือนผมวิ่งรอบสวนเบญสามสี่รอบตอนนี้นะครับ เออมา
ค่ะ
โจลิน
ครับผมโจลินฮะ
โจอยากเป็นมินเนี่ยนค่ะ
เฮ้ย
ฉีกฉีก
ฉีกเลย
ตาเดียว
คือหนูหนูว่ารู้สึกว่าเป็นตัวที่ไม่ว่าจะพูดอะไรออกไป ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง
ไม่
เราสามารถ
ล่าเหรอเหรอ
ล่าเหรอ
ไม่ชาวด้วย
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายหรือจะทำอะไรก็น่า
ไม่ทุกวันนี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะ
รัก
ช่วงต่อไปเป็นช่วงยกยอปอปั้นกันเองนะครับผม เออ
ทะเลาะกับเก้าอี้ค่ะ
ครับผม
ไปคนสุดท้าย
เอ่อ
โอ้ย
คนใครคนสุดท้ายเหรอเจมอะ
เดี๋ยวเราสัมกันไปเรื่อยจนถึงหกโมงครึ่งนะฮะ
เออ
อ่ะโอเคฮะ
อะไรดีอะ
นะฮะสัตว์กินพืช
อุ้ยพี่คะพี่ไม่ควรเอาให้มันเล่นรู้ไหมคะ
ครับผม
มันจะ
ชอบอมตุ๊กตาเหรอครับเนี่ย เอาไปกัดเนี่ย
มันเล่นประหลาด
เอ้ย ไม่ได้ลูก เหลืออีกหนึ่งคนแล้วฮะ
ค่ะค่ะเออเราจะได้ไปคำถามต่อไปเนาะ
ตลกเลยถ้าตอบหนูอยากเป็นคนปกติค่ะ
อยากเป็น
แย่มาก
เอ้ย
มึงให้กูตอบหน่อยได้ไหม
ต่อเลย
เอ้าขอร้องขอร้องค่ะ ก็เขามาเขามาเวเจ้าหญิงแล้วก็เลยแบบโอเคไปทางนี้แล้วกัน เอลซ่าค่ะ
อยากเป็นเอลซ่า
อยากเป็นเอลซ่า
อ่า
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเขาแบบมีพลังพิเศษแล้วเขาก็แบบ strong ได้ด้วยตัวคนเดียว
เขาไม่ใช่เจ้าหญิงแต่เขาเป็น queen
ใช่เขาเป็น queen
นะครับผม เออ โอเค นะฮะ
พี่คนอื่น
เฮ้ย ผมขอพักพักถอนหายใจแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับอ่ะมาพูดถึงเพลง b a l s h a นะครับ เป็นเพลงเอ่อใช้คำว่าภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยสากลมากขึ้น ยังจะมีโปรเจกต์ในเพลงต่อ ๆ ไปทำเป็น cover ภาษาอื่นบ้างไหมแบบจีน ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือ
เพราะว่าเราน่าจะมีแฟนคลับ
ส่วนมากแบบ โฟร์อีฟ เทศกาลตรุษจีน
ตรุษจีน
เราก็ร้องตรุษจีนไปแล้ว
เราก็จะร้องมีเวินว่าแต่ก็ในอนาคตไม่แน่เผื่อแบบไปเที่ยวเกาหลีเที่ยวญี่ปุ่นอ่ะบางทีเราอาจจะแบบ
ใช่
cover ภาษานั้นๆ ก็เป็นได้
เพราะว่าเราก็เคยร้องวัดประหลาเวอร์ญี่ปุ่นด้วย
ใช่
โอ้
ได้
โมฮิมินาสกิ
เพลงร้องดีๆได้ไหม
อ๋อ
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
誰よりも君が好き
โอเคได้ละเราโปรโมทเพลงใหม่
อ่าโอเคนะครับผมเหมือนช่วงเวลาทำงานสั้นมากนะฮะเออโอเคนะครับผมอ่ะก็มีอาจจะมีก็ต้องรอดูถูกไหมครับ มาพูดถึง character เพลงในอัลบั้มก่อนละกันนะ ที่เมื่อกี้บอกปิดอัลบั้มไปเรียบร้อยแล้วอ๋อยังเกือบหลุดเกือบหลุดนะครับผม เพลงแรกข้อยกเว้นกับเพลงนี้เบลชามันค่อนข้างต่างกันมาก
ใช่
เพลงที่สามฉีกไปทางไหนอีกไหมฮะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเราก็ต้องรอติดตามหรือเปล่า
บอกเลยว่า peak
ไม่รู้ไม่ยังไม่มีใครบอกเลย
เป็นการอุ้ยที่แบบ พี่คะถามอะไรคะเนี่ย อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอฮะเอาแปลว่าเซอร์ไพรส์แน่แหละ
เซอร์ไพรส์
ก็ก็รอติดตามค่ะสิ่งนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆแม้ว่าแม้ว่าเราจะอยากพูด
ลองลองยื่นมาให้เขาลองยื่นมาให้เขาเอาเก็บไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
นะครับผม
รอติดตามค่ะรอติดตาม
อ่ารอติดตามไหมฮะ
ดี
เฮ้ย
สงสารหู
โอเค
กลัวจริงนะเนี่ยกลัวจริงนะเนี่ย
เออ นะฮะ อีกคำถามหนึ่งนะครับผมในการที่เห็นแล้วแหละว่าเพลงนี้นะครับอย่าตีกันลูกอย่าตีกันนะฮะ เพลงนี้นะครับออกเป็นแบบสากลแน่นอน แล้วก็น่าจะวางตลาดไว้ worldwide มากยิ่งขึ้นสำหรับ โฟร์อีฟ นะครับผมอยากถามน้องๆแต่ละคนว่าความฝันสูงสุดของการเป็นศิลปิน อยากจะทำอะไร ยกตัวอย่างเช่นเอายกตัวอย่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปกินไดโนเสาร์อะไรอีกนะฮะเออยกตัวอย่างเช่น บางคนแบบอยากให้เพลงไปติดแบบ Billboard chart หรือบางคนแบบอยาก world tour อะไรอย่างเงี้ยเออหนูหนูมีแบบอะไรบ้าง
ติดแล้ว
อย่า
อย่าเป็นคนอย่างนี้
เอ
เออว่ะแย่จังไม่คือพี่เขาพูดออกมาว่าแบบไม่เคยอยากติดแต่เราแบบเอ้ยเราติดแล้วไง
ก็เลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเรา
เราก็เลยต้องฝันไปอีก
ฝันไปอีก
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ค่ะก็ถ้าตอบแบบมีสาระ
อืม
ก็
อยากไปเล่นที่ดาวอังคารเลย
ไม่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อะไรนะ
อันนี้ไม่ค่อยจะมีสาระ
ครับผม
เออเราว่าใน part ของแบบ goal ของ โฟร์ อีฟ เราไม่ได้เซตเพดานไว้เท่าไหร่ค่ะ เรารู้สึกว่าถ้าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิด
ครับ
แล้วก็แบบว่าเราเรียกว่าอะไรอะ
อยู่ที่
เป็นใช่เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของจังหวะนั้น เราถามว่าเรามีความคาดหวังไหมมันก็มีแต่มันไม่ได้ strict ว่าเราจะต้องไปถึงขนาดนั้นอะเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้มี goal ที่ชัดเจนขนาดนั้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็ทุบเพดานตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ดีอะไรเงี้ยระหว่างทางมากกว่าว่าเราเจออะไรบ้างค่ะ
ครับผม
แบบนั้น
นะฮะ
ก็เหมือนสวรรค์ที่มีหลายชั้น
ขอโทษค่ะ
ไม่อันนี้นี่สาระจริงๆ
อ๋อโอเค
เราแค่เปรียบเทียบให้คนเห็นภาพเฉยๆว่า
ครับผม
สวรรค์มันมีหลายชั้น
แป๊บนึงแฮนขอขอโทษเสียงแบบจริงจัง
คือสวรรค์มันมีหลายชั้น มันมีชั้นหนึ่งสองสามทุกคนก็จะรู้ว่าชั้นที่สูงสุดมันจะดีเสมอ โฟร์ อี ก็จะไต่ไปทีละชั้นทีละชั้น
อืม
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ไปให้ดีที่สุด
ครับ
จบ
น้ำเสียงดีมากครับ ไม่ดีอย่างเดียวถือตุ๊กตาพูด นะดูแบบเออ ดูนุ่มนิ่มไปเลย แต่ว่าโอเคเข้าใจแล้วนะครับผมก็คือไม่ได้ตั้งไว้
ใช่
ไม่ได้ fix ว่าอะไร แต่ก็อุ้ยติดแล้วทำไงดีอ่ะ
อุ้ย
นะ
อุ๊ยแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกสนุกจริง ๆนะคะ ว่าแบบว่า เราจะรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่แบบ โอ้เราถึงตรงนี้แล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะความโอ้เฮ้ยวันนี้เราอย่างที่แฮนบอกเราเฮ้ยเราได้ขึ้นขึ้นสวรรค์แว่อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจะแบบมันจะเหมือนแบบเป็นความเป็นความรู้ตัวอีกทีก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เรื่อยๆมากกว่าสำหรับ
เฮ้ยนี่ชื่อเพลงต่อไปป่ะเนี่ย รู้ตัวอีกทีก็เฮ้ยเฮ้ยบ้าอีกแล้วหยอก
ขอโทษค่ะ
นะฮะเออนะครับผมก็แต่ตอนนั้นพอไปติดปุ๊บอยู่ไทม์สแควร์รู้สึกยังไงอะเรา
ตื่นเต้นกันมากค่ะ
อยากบินไปเลย
ใช่
ใช่ตอนแรก plan กันว่าเราแบบบินไปแล้วก็บินกลับแต่ว่าตาราง
ฮะบินไปแล้วก็บินกลับเลย
ใช่
ไปทำอะไรก่อน ไม่ใช่บินไปปุ๊บพี่ครับกลับเลยค่ะ
เป็น feel แบบไปถ่ายตัวเองอยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์ก
ใช่
ว่าแบบหน้าตัวเองแปะตรงนั้นแต่ในเมื่อที่เราแบบบินไปไม่ได้ เพราะว่าคิวเราแน่นเหลือเกิน เราเลยสร้างนิวยอร์กขึ้นมาในเอ็ม
เออเราเลยยกมาใน
วี
เอ็ม วี
บาชา
อ๋อ
ทุกคนสังเกต เอ็ม วี บาวชานะคะ มันคือเมืองนิวยอร์กที่จะมีป้าย โฟร์ อี ฟก็เหมือนตัวแทนหน้าเราที่ไปแปะ
ใช่
แปะอยู่ตรงนั้น
ใช่อันนี้เรื่องจริงค่ะไปดูได้ค่ะ
ชอบอ่ะ อยากแบบอยากเป็นแฟนคลับส่วนตัวมีแยกด้อมออกมาคนเดียวไหมครับผมโทษที
สามารถติดต่อบ้านเบสได้นะคะ
ออฮแบบอยากไปมากแต่ว่าเออนึกว่าจะแบบติดสถานการณ์โควิดนะอ๋อเปล่าค่ะคิวเราแน่นมากจริงไปไม่ได้นะฮะขิงตัวเท่าบ้านนะครับผมวันนี้ผุดขึ้นมาอยู่ใต้บ้าน เออนะฮะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้น้องๆฝากผลงานหน่อยนะครับ แล้วซิงเกิลถัดไปรอกันอีกนานไหม
เอาพูดหน่อยเร็วเอาพูดหน่อยเป็นบ้าน
หนูก็พูดไปเยอะอยู่นะ
เออ
เออโอเคค่ะ
หนูขำซะเหนื่อยหมดเลยค่ะ
ค่ะก็ ฝากผลงาน
โอ้ยขำซะฟันหน้าแห้งหมดแล้วลูกตอนนี้ ไม่น้องเขายิ้มตลอดเลยไง
ค่ะก็ <coughs> ฝากผลงาน เอ็ม วี เพลงเบาชาของพวกเราด้วยนะคะ ก็เป็น comeback ของพวกเรา ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ เพลงปล่อยออกมา ก็ฝากเราติดตามนะคะ สามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างคะพี่โจ
ค่ะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ถ้าเป็น YouTube นะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปนะคะ โฟร์ อีฟ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเพลงที่อยากฟังนะคะ ค่ะ
ค่ะเบาชา
สามารถติดตามได้ทุกช่องทางแล้วก็สตรีมมิ่งได้ทุกช่องทางเลยนะคะทุกๆคน
เย้
โอเคครับผมส่วนใครที่ฟังอยู่ใน Mellow นะครับก็สามารถขอเข้ามาใน Mellow ได้นะครับ ทั้ง สาม ช่องทางออนไลน์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไป